สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าของทีมงานไหลเพิ่มพูน นะครับ งานเทดินถมสระถมที่อยู่ด้านหลังองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทอง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นี่เป็นวันที่2ของการถ่ายทำครับ เมื่อคืนก็ไปนอนบ้านเสี่ยออฟ ต้องขอขอบคุณเสี่ยออฟด้วย เสี่ยออฟเจเม ฮีโน่เมกาสีขาวนี่ก็เสี่ยออฟเช่นเดียวกันครับโอ้ชื่อเหมือนกันเลย เสี่ยออฟเจเม บ้านหนองคูบอลครับ น่าจะเป็นเขตอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อยู่ใกล้ๆครับห่างจากนี่ก็ประมาณ3 กิโล คูโบต้า M5000 SU ครับ ดันดิน เสียบอย ทีมงานเขาลุยกันแต่เช้าแล้วครับดวงตะวันโผล่ขึ้น มองเห็นเนี่ย ลุยกันเลยครับ ล่อไปคนละ 7-8 เที่ยวแล้วครับ เวลา 7 โมงเศษๆเท่านั้นเอง ดูกัน ยาวๆครับ งานนี้ ถมสระลูกเบลเลอร์ ถมสระเสร็จต้องถมขึ้นอีก ระดับนู้นแล้วครับ ระดับพื้นดินด้านหลังของ อบต.เมืองทอง คิดว่านะครับ แต่ไม่รู้เขาจะมายิงระดับให้ระดับไหน มาแล้วครับเสียนุ เราเปิดหัวกันที่เสียออฟ สำหรับคลิปนี้ครับ ตามมาด้วยเสียนุครับ วันนี้ใส่กันชนแล้วครับ วันแรกนี่ทางค่อนข้างโหด กันชนนี่ต้องปลดประจำการ สำหรับวันนี้ครับทางสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นบ่อดินหรือว่าทางเข้าที่เทดิน ใส่กันชนเข้าไปประจำตำแหน่ง เพื่อความหล่อเหลาครับของรถ ดินนี้อัดมาเต็มที่ ไม่มีที่ว่าง วันนี้แดดจ้าแต่เช้าเลยครับ แดดจ้าแต่เช้าเลย เสียคิดมาแล้ว เสียคิดสุดหล่อครับ ก็จะเป็นฮีโน่เมกาทั้งหมดนะครับยกเว้นเสียนุ อิสุเดก้าเพียงคันเดียว ส่วนเสียบอยนี่ยังไม่ได้วิ่งครับมัวแต่มาขับรถไถดันดินอยู่ ยังไม่ได้โชว์กับเขาเลย เสียบอยบอกอยากจวดแล้ว ตอนนี้จวดรถไถไปก่อน ดันดินไปก่อน ไอ้หนุ่มจอมลั่นอีกคันมาแล้วครับ และนี่ก็คือเสี่ยดีมสุดหล่อ ลมแรงแต่เช้าเลย โอ้โห โอ้ เกือบไปครับ เกือบมีลากออกแล้ว เกือบจะต้องได้ลากออกแล้วครับ เสี่ยดีม อ้าว คิวแรกมาแล้วครับเสี่ยอ๊อฟ นี่ครับ ยุบตรงไหนก็ดำเทตรงนั้น ไปแล้ว ปิดท้ายกันเพียงเท่านี้ครับ คอยชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ